ฝาแฝดเกิดขึ้นได้อย่างไรและมีกี่ประเภท ก่อนอื่นนะคะ รบกวนกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ เราเคยเห็นเด็กน้อยน่ารักที่เป็นฝาแฝดนะคะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงเกิดเป็นเด็กฝาแฝดขึ้นมาได้นะคะ ฝาแฝดเนี่ยมีอยู่สองประเภทด้วยกัน หรือที่เราเรียกว่า identical แล้วก็แฝดเทียมนะคะ fraternal นะคะ ซึ่งฝาแฝดแบบแฝดแท้นะคะ ก็เกิดจากตัวไข่หนึ่งใบผสมกับอสุจิหรือสเปิร์มหนึ่งตัวนะคะ หลังจากที่ไข่กับอสุจินะคะผสมกันแล้วก็จะทำการเจริญเติบโตและแบ่งตัวเป็นสองตัวอ่อนค่ะ ส่วนแฝดเทียมนะคะ แฝดเทียมเนี่ยจะเกิดจากไข่สองฟองแล้วก็อสุจิสองตัวนะคะ จากนั้นก็เจริญเติบโตแต่มีการฝังตัวที่มดลูกและเจริญเติบโตเป็นเด็ก ซึ่งอาจจะเป็นเพศเดียวหรือต่างเพศกันก็ได้ค่ะ เพราะว่าเกิดจากไข่คนละใบนะคะ ส่วนแฝดแท้เนี่ยจะต้องเป็นเพศเดียวกัน เพราะเกิดจากตัวไข่และสเปิร์มตัวเดียวกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ คลิปหน้านะคะจะมาเล่าเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับตำนานเกี่ยวกับฝาแฝดค่ะ วันนี้ก็จบเท่านี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ